วัสดีครับ พี่น้องครับ หลวงปู่เสือครับ
กินข้าวแล้วบ่
มา
ยังครับยังยังยัง
เป็นยังบุญยังบารมีครับหลวงปู่มาฮอด
วานเนี่ยไป
จอดถึงหลังเวทีแล้วครับ
นิมนต์ก่อนครับวานเนี่ยไปสุรินทร์อยู่
นี่
กินนี่ยังกันน่ะ
นิมนต์มาอย่าง
ฮะ หลวงปู่ไปเอาทุเรียนมาให้
<laughs>
โอ้ ทุเรียนกินหมดแล้วเนี่ยช่างทำอะไรกันเนี่ย
กำลังรอ check sound ครับเรากำลังรอเช็คเสียง ครับ
วานเนี่ยไปสุรินทร์อยู่
นิมนต์นิมนต์หลวงปู่นั่งกันครับ
เมื่อวานเนี่ยไปสุรินทร์ รัตนบุรี เออแล้วของเองอยู่ไหนอยู่อะไรนะวันนั้นบอก
บ้านไผ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเองอ่ะไอ้โชคอ่ะ อ๋อศรีสะเกษไงคนละที่ที่ว่าจะอยู่สุรินทร์
เกียรติอำเภอเมือง
วะฮะ
อำเภอเมือง
เออเมื่อวานพ่อไปสุรินทร์รัตนบุรีคือว่าแต่ของเองอยู่นั่นเห็นบอกวันนั้นว่า อะไรนะติดที่โชคเท่าไหร่ ฮะ คิดว่าจะอยู่ หมานเนี่ย
<laughs>
เริ่ม เริ่มเริ่มขังเขาทุกวันเลย ฮะพระธาตุดิเออ ไม่ใครอ่ะ
อันนี้แม่วันป้าวัน
ป้าวันค่ะพี่พี่ลูกพี่ลูกน้องของ
พ่อเอก
บันดอน
คนดูแลหลังบ้าน
บันดอนบันดอน เอาวันนี้คือคือไม่รู้เรื่องคือก็พามาเล่นที่นี่คือไม่รู้ เขาพามาเล่นที่นี่
ครับ
คือก็ไม่เห็นติดป้ายลงโฆษณาว่ามาเล่นที่นี่ รู้ไหม เดี๋ยวน้องอยู่มาที่ เออนั่นน่ะ เออใครเมียวเนี่ย
อันนี้ ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าประจำอุ๋งอิ๋งครับ
ธรรมะ อะไรมะอะไรนะมะเมียว
ไม่ใช่มะเดี่ยวค่ะ
ไม่ใช่มะเดียวอ๋อคิดว่าแต่มะเดียว
เดียวมาเดียวมาเดียวมาเดียว เอามาเดียวเดี๋ยวมาพวกมือนี่
ออกมาไหมล่ะ
ไม่เดียวว่าจะมามือนี่
การ
เออเวลาสองมือ
ยิ้วอะไรมากิน
ของเขาเอามาให้ฝากให้ลูกสาวครับ
เฮ้ย เดี๋ยวว่าครับดิตังมาดิ
โอ้โห คนท่านไหนเลยได้หรอ
ไถตำรวจให้ดู
โอ้ย
อะไร เออ สามพัน เอาเอาไปแบ่งกันกินทั้งวงนะเอา
โอ้ สาธุ อ่า
สาธุ
อ้าวบอสโจมาพอดีเลย หลวงปู่เรามา
จาน สวัสดีครับ
นี่ละก็เริ่มมาจาก วัดนี้ฝาง ไปนั่ง นั่งตบแล้วก็ไปแวะบ้านเสียนนท์เขา
มาจากวัดไอ้อุดมคงคาคีรีเขต
มีวัดเลี้ยงดีไหมหลวงพ่อเขารู้จัก รู้จัก เป็นเด็ก ฝนลง
อ๋อ
ตกใจเลย
ก็ มันก็ไม่ใช่แต่บ้านเรา ครับ บ้านติดกันแปด
ผมแบบเมาบ่ได้
ใช่หลังคา
บ่ได้ยินเดี๋ยวว่าไปบ่ก่อนมา
โอ้เขาจะเอา
หลวงพ่อเสือ
เขา
แม่นครับ
ให้อยู่แต่ว่า อันนี้เป็น ตอนนี้ ไอ้เป็นที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
กินดีไหม
กินดีครับ
ง่วงนอน
เราก็เป็นพรีเซนเตอร์เขาก็กิน กินดีอยู่
พักผ่อนเต็มที่ครับนอน
หลวงพ่อเข้ามานานยัง
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตะเลิดมา น้ำอะไรน้ำอะไร ไม่ต้องรอบอสโจ
น้ำเย็นหรือ
ไปแล้ว
ยังไม่ได้ถึงต้องถึงเวลาไง กาแฟกาแฟ ทีมงาน
บีเอาถือนี่เดี๋ยวไปส่งหลวงพ่อ ถือนี่ไว้ไปไปส่งหลวงพ่อ
ว้าว
ยอดเลย ยอดเลยลบตาย ตาย ลบตายแล้ว
กลัวกลัวแต่เขาลื่นเนาะ
บ้านเลิกแห้ง
เขาเอาขึ้นแล้วที่นี่เห็นเขาลื่นเนาะ
ไม่เลิกเลยกูรู้เรื่องเลย
ต้องจบสูงไงได้จังเข้าใจ
ต้องพูดพ่อลูก
คอยว่า
หายังนะ <laughs> เพิ่มพลังสิลูก เพิ่มพลังค่ะ เอาไปให้ไผนะโอ้จัดของให้ไผนะ
ใส่
เอ้ย
เพิ่มพลังให้ผู้ใด
เอาให้ผู้ใดเนาะ เอาไปให้ไผเนาะ
กินกว่าอ้วน
ขนมสิไปเติมพลัง
นี่ดีใจให้
อย่าหายเด้อ
<laughs> แล้วดีใจ เฮ้ย
ทำตัวไม่ถูกเลย
<laughs>
อาจจะคิดว่าแบบว่าน้องเดียวเห็นเข้าจังสีนะ เข้าใจความรู้สึกไหมว่าแบบ เอ๊ะ น้องเขามองเห็นเราด้วยเหรอคือคนมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เพิ่นเอา นมเอาขนมไปให้แม่แดนเซอร์
พี่แองจี้ห้ามสวนนะ ยิ่งแสบ
ง่วงน่ะ
ตายแม่เขายิงแล้วมากินแล้ว ยิงใหม่เลยลูก เล่นอย่างดีด้วยนะ
เอาเสร็จแล้วเหรอ เก่งมาก พี่ไอทีอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่ก็เลยไปส่งไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินเองเลยใช่ไหมอยู่คนเดียวกินเสร็จแล้วก็เดินกลับมาเก่งมากลูก
คุณหมอคือซ่อมตาเรา เป็นยังไงคะคุณหมออาการคนไข้เป็นยังไงบ้างคะ หมอ คนไข้มาด้วยอาการมีรอยแดง รู้แล้วคุณหมอรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
เราจะ ทำอะไร
เกิดจากที่หมอนหยิก
ไม่กล้าทำ
จบ จบเลย
ไม่กล้าทำอะไร
แล้วก็เป็นสาวก็เป็นสาว
โอ้ผมยัง
อุ๊ย
ไปจ้า
งาม
<laughs>
งามค่ะ บางอย่างนี้เออบางอันนี้เออบาง
เอาเจ้าลาขอกินนี่เด้อ
ใส่ใส่ประเดี๋ยว ของน้ำอยู่ไกลอยู่มือนี่
เอียงคือว่าหมูขึ้นเอียง เอียง เข็มกัดเอียง
ได้โดนแล้วจ้ะ
ไม่มีอะไรมากใช่ไหม ยูทูบเบอร์กับพากันไปตีเข้า อยู่ตีเข้าอยากยอดวิวหลายค่ะโอ้ย ไม่แม่ดอก
ช่องความก็คลิปมันได้ราคาที่เราไปผ่านหัวข่าวนะว่าเป็นว่าเป็นทีมเข้า
เราก็จะออกไปมันก็ยังเอายอดวิวแต่บอกถึงอุ้ยในยอดวิวหลายนี่แหละก็ได้ไปแจกข้าวไปแล้วก็ไปข้าว
ใจดีคอหักนี่
โอ้ย
มันนานเขามีปืนมายิงเราด้วยเหรอ
ห้องศิลปินต่างๆ
เฮ้ย
ทีมงานสาว
อุ้ย
พยายามส่วนหนึ่งยูทูบเบอร์ ไม่อยากให้เห็นแบบนี้นะในส่วนที่ มุมมองการตีข่าวให้แบบ คือความ ความสัมพันธ์ในวงนะความมิตรภาพในวงทั้งที่มันมีอะไรมากมายแต่ว่า ยูทูบเบอร์กับไปพาดหัวข่าวไปทำข่าวพูดข่าว
ไม่เท่าอ่ะ
ได้กันได้แกล้ง
พี่ตั้งผู้ว่าตั้ง
ที่ดีป่ะ
เนาะเราก็ใส่ไม่ดีเจ็บเพราะ
ใช่รถดีป่ะ
ครึ่งฤดูกาลแล้ว
บ่ฉัน ฉันนี่แหละตามพ่อจะกินด้วย
หลวงหลวงพ่อ
มึงเนี่ยมึงโคกด้วย
ได้เงินมาให้อุ๋งอิ๋งแต่ว่าได้อันนั่นแหละมาให้เจ้าบักเงี้ยว
พ่อ
หลวงพ่อมาด้วยนะ <laughs> เรารู้จักนะผู้ใดมักอะไรจะมักสม้
โอ แม่นแม่นแม่น
เราก็เลยเอาสมมาให้
พ่อ พ่อ นับว่าคลิปนี้มีคำว่าพ่อกี่คำนะคะ
ว่า
ขอเงินไปเสริมสวยเนี่ย
โอ้ เพิ่นตะกี้เพิ่นใส่ว่าเป็นเด้กางเกงแบบนี้ ตะกี้เพิ่นมันใส่เด้
เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วจ้ะ
อืมเขาเอิ้นว่ากางเกงหยังนี่
เอากับกางเกง
กางเกงขาอิหยัง
ขาก็ขา
เป็นส่วนตัว
ก็กางเกงพ่อ
มันเป็นกางเกงแฟชั่นกางเกงคาโก้
มันก็เป็นกางเกง
หมอเสียบ่เห็นใส่
เอาหลาใส่เป็นยังไง
เพิ่นใส่เป็นทีมได้พี่หมอนก็ใส่หยังก็ใส่นะ
พี่มอนมันใส่สะดวก
อ่า
สบาย
อ่า
กิ่งขาตรงลิง
ถ้าพอนนใจสิตรงเลยมาจ้ะ
ลาใส่บ่เป็นดอกกระโปรง
<laughs> ต่างล่าง
หลาเป็น ใช่แมนแมน
แต่มือไม่พอ
เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องสนิทครับ